เฮ้ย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  เนี่ยมันเทคขึ้นแบบเร็วมากเลยอ่ะ
มันไม่มีพีไง
คุณบูมกลับแล้วเหรอครับไว้เจอกันคุณบูม
คุณบุ้มโชคดีครับ เว้ยมันจะไม่ได้คืนแล้วมั้งนี่
มันทำไมเทคดีเนี่ยถ้ามันเทคดีอยู่เนี่ยคุณชาติ มันเกี่ยวกับเสาหน้าเสาหลังไหมครับ
มันใบพัด โอ้ยไม่ได้คืนแน่เลย ขึ้นเร็วเกิน กะถ่ายคลิป
ใบพัดยังแกว่งอยู่เนาะ ขึ้นอยู่นะอ๋อ แต่กันนะ เอา ขอบใจจะนั่งเลย สองแต่เอาไว้
อะไรครับ
5 ปลายสติล่าสุด ผู้ชาติ
อัดผมอัดยัง
เมาลงมานะ ไม่กินเมาลงนะ ชาติขึ้นอยู่แล้วเนี่ย อ๋อหมดยังขึ้นอยู่อีกนะ ไปเรื่อยๆเลยโอ้
ช่องนั้นน่าจะไม่ค้างถ้าช่องนั้น
6 นาทีนี่เผื่อได้7 นาที
ของ จะถ่ายคลิปก่อนกลับไง
นี่หัวขนาดอะ
ถ่ายคลิปก่อนกลับมันจะ
ก่อยไปเลยแบนเนอร์
6 ตัวได้6 นาที 10 วิ 7ได้7ไป
แบนก่อยครับไปเลย
ครับไอ้ ขาขนาดอะ ยังครับเดี๋ยวก็เอาของอยู่ครับ
ของผู้ ชาติยังไงเนาะ
ครับขอบครับ
ฝากไม่ใจเดี๋ยวเจอกันใหม่เราจะเจอกันอีก
เอาละถูกต้อง ผมจะเอาเด็กกลับก่อนนะ ผมไว้จะเคยปิ๊กบ้าน
โอเคโอเค
เอ๊ะมันไหลมาฝั่งนี้แล้วอ่ะ ฮะ
จอดก่อน
ฮะ